โรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหนึ่งสองแปด ถนนลาดพร้าว แขวงสามเสนนอก เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร โรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า โดยพณท่านจอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ได้อนุมัติเงินจัดซื้อที่ดินจำนวน ยี่สิบ ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบห้า ตารางวา แล้วเริ่มทำการก่อสร้างอาคารเรียนถาวร สอง ชั้น หนึ่ง หลัง จำนวน ยี่สิบสอง ห้องเรียน และมีอาคารประกอบอื่นๆ ตั้งชื่อโรงเรียนว่าพิบูลอุปถัมภ์ ได้ทำพิธีเปิดอาคารเรียน ได้ย้ายนักเรียนจากโรงเรียนวัดลาดพร้าวที่ฝากไว้ มาเรียนเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด และถือเอาวันนี้เป็นวันสถาปนาโรงเรียน
คณะผู้บริหารโรงเรียน นางสุมนาธิกุลวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสุมาลีบุญยิ่ง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ นางยุวดีงามเลิศรัตนชัย รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นางสุจิตราพุทธหอม รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นายสมเกียรติอมรศักดิ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป
วิสัยทัศน์ โรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์บริหารจัดการศึกษา โดยเน้นการมีส่วนร่วม มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมนำความรู้ตามศักยภาพ มีความสามารถในการสื่อสารสู่สากล มีทักษะในการใช้ชีวิต คิดแก้ปัญหา และใช้เทคโนโลยี แสวงหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงนำไปสู่คุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาที่ยั่งยืน เป้าหมาย นักเรียนโรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์ทุกคนได้รับการพัฒนาให้เป็นผู้ที่มีความรู้รักการทำงาน มีระเบียบวินัย มีคุณธรรมจริยธรรม มีสุขภาพกายและใจที่สมบูรณ์ สามารถดำรงชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ หนึ่ง พัฒนาระบบบริหารและการจัดการแบบมีส่วนร่วม สอง พัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ สาม พัฒนาบุคลากรครูให้มีทักษะและความรู้ในการใช้เทคโนโลยีในการบริหารและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สี่ พัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้มีทักษะชีวิตในด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา และอาชีพ ห้า เสริมสร้างความมีระเบียบวินัย และส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม หก สนับสนุนและส่งเสริมการดูแลสุขภาพและพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ เจ็ด พัฒนาหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดการศึกษา โรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยเปิดทำการสอน ระดับชั้นประถมวัย แปด ห้องเรียน ระดับชั้นประถมศึกษา ยี่สิบสี่ ห้องเรียน และระดับมัธยมศึกษา สิบแปด ห้องเรียน และมีห้องปฏิบัติการ ห้องเรียนประกอบกิจกรรมส่งเสริมการเรียนการสอน เช่น ห้องสมุดมีชีวิต ห้องเรียนคุณภาพ ห้องสืบค้นข้อมูล ห้องภาษาจีน ห้องเรียนตามอัธยาศัย
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุทธิดา ปราชญางกูล ชื่อเล่นชื่อหยก ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี ชั้นม สี่ทับหนึ่ง สายศิลป์จีน ได้เกรดเฉลี่ย สามจุดห้าห้า สอบได้ที่หนึ่งค่ะ ระหว่างเรียนที่นี่หนูประทับใจตรงที่อาจารย์สอนแล้วเข้าใจง่ายค่ะ บางวิชาที่ไม่เก่งเลยก็ทำให้หนูสามารถพัฒนาตัวเองได้เก่งได้ เรียนแล้วไม่เครียด การบ้านมีบ่อยค่ะ ทำให้หนูได้ฝึกตัวเองและทำให้เรียนเก่งขึ้น บรรยากาศในโรงเรียนก็ดีมากค่ะ สวยงามร่มรื่น
ค่ะ ดิฉันนางสาวทัชพันธ์ อจิมารังสีค่ะ ขณะนี้พวกเรากำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวจามจุรีนินเพชรค่ะ
ดิฉันนางสาวรัชนกบัวขาวค่ะ
ดิฉันนางสาวพรพันธ์แขกขุนทดค่ะ
ค่ะ ในลำดับแรกนะคะ เราก็ได้ความรู้ ซึ่งปีหนูเนี่ยก็เป็นปีแรกของการศึกษาในชั้นมัธยมตอนต้นนะคะ ค่ะ ทางโรงเรียนเนี่ยก็อุปกรณ์การเรียนก็อาจจะยังไม่พร้อม แต่ทางโรงเรียนและอาจารย์เนี่ยก็ได้คอยอบรมสนับสนุนมอบความรู้ให้ และสั่งสอนพวกเราเนี่ยให้เป็นคนดีของสังคมค่ะ
ค่ะ สิ่งที่ได้รับจากโรงเรียนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านความรู้ ประสบการณ์การใช้ชีวิต และความอบอุ่นจากการดูแลของครูอาจารย์ที่ดูแลอย่างใกล้ชิด ดิฉันก็คิดว่ามิตรภาพแห่งความเป็นเพื่อนก็เป็นส่วนสำคัญเลยนะคะ เพราะเพื่อนก็ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งในการชักนำให้เราก้าวเดินทางไปในทางที่ดี คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ว่าจะยามทุกข์ยามสุข เพื่อนก็จะคอยอยู่ข้างๆ แม้จะมีอุปสรรคที่ผ่านเข้ามามากเพียงใด แต่เราก็สามารถผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ค่ะ
ค่ะสำหรับของหนูนะคะก็เป็นด้านของกิจกรรมค่ะผู้ปกครองหลายคนอาจจะคิดว่ากิจกรรมทำให้การเรียนเสียแต่สำหรับหนูแล้วไม่ใช่ค่ะพิบูลส่งเสริมทางด้านของกิจกรรมเป็นอย่างดีเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกทำให้เราเนี่ยได้แสดงประสบการณ์แสดงความสามารถในส่วนที่เราชอบหรือส่วนไหนที่เราไม่ชอบเราก็จะได้นำไปใช้ถูกค่ะ
ค่ะสิ่งที่ได้จากโรงเรียนพิบูลแห่งนี้นะคะคือความรักและความเอาใจใส่ของอาจารย์ทุกท่านค่ะเมื่อใดที่เรามีปัญหาอาจารย์ก็จะคอยบอกเราเสมอว่าให้สู้นะให้พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะถ้าการบ้านไหนเราไม่ส่งอาจารย์เขาก็จะคอยเตือนว่ายังไม่ส่งนะสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้หนูเป็นคนดีค่ะ